See us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They about to see us glow, 'cause we're golden. Got the devil in your eyes. You went and took me by surprise. Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. You got the devil in your eyes. You went and took me by surprise. Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Got the devil in your eyes. You went and took me by surprise. Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the
ครับก็สวัสดีเพื่อนๆโลกโซเชียลกันทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชิดฉายนะครับร้าน M Electronic นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับชุดเครื่องเสียงบลูทูธแยก sub bass นะครับ เป็นโปรเจกต์ใหม่ของปี 64 ได้เลยนะครับก็ เจ้าตู้ตัวนี้นะครับชุดนี้นะครับมีแรงบันดาลใจจากเมื่อปีที่แล้วนะครับเมื่อเดือนธันวานะครับลูกค้าทักเข้ามานะครับถามว่าอาจารย์ครับผมอยากได้ตู้บลูทูธสักชุดหนึ่งนะครับอาจารย์ช่วยจัดให้ผมหน่อยได้ไหมแต่ผมมีโจทย์อยู่ว่านะครับไม่ต้องเรื่องเยอะนะครับไม่ต้องใช้ไฟแบตเตอรี่ไม่ต้องใช้ที่ชาร์จนะครับเพราะว่าผมใช้กับในบ้านนะครับไม่ได้ออกนอกสถานที่นะครับแต่ว่า ผมอยากได้รูปแบบที่มันไม่เหมือนตู้ลำโพงบลูทูธตลาด หรือว่าตู้ลำโพงบลูทูธพวกของแบรนด์ดังต่างๆ เช่น Marshall นะครับMarshall แล้วก็มีอะไรอีกเนาะ พวก อะไรอะ Sony อย่างเงี้ยครับ หรือว่าพวก ลำโพงบลูทูธ soundbar อะไรประมาณนี้นะครับ ให้มันแปลกแนว แต่ว่าขอเป็นบ้านๆ อ้าว <laughs> แปลกแนวแล้วก็บ้านๆด้วยนะครับ ผมก็มาคิดค้นนะครับ ช่วงกลางๆเดือนธันวา นะครับ จนข้ามปี นะครับ ปีใหม่นะครับ ก็มาเริ่ม คิดค้นได้คิดได้นะครับ เมื่อ ต้นเดือนมกราเนี่ยแหละนะครับ วันที่1ที่2นะครับ ต้นเดือนมกราของปี64นะครับ ก็ได้โปรเจกต์อยู่ในหัวสมองเลยนะครับ คิดว่า เราจะต้องทำลำโพงบลูทูธเป็นโปรเจกต์ใหม่ของปี64นะครับ ที่มันเรียบง่ายแต่ไม่เหมือนใคร ก็ไปดูหลายๆคลิปหลายๆที่แล้วก็เอามาคิดรวมๆกันนะครับ ก็ไปเจอนะครับไปเจออยู่บางคลิปนะครับ ของฝรั่งบ้างของคนไทยบ้าง เป็นตู้ลำโพง นะครับ แยกชิ้นนะครับ ก็มีซับวูเฟอร์แล้วก็กลางแหลมนะครับ แต่ว่าเขามี power ในตัวแบบที่มีมิกเซอร์ในตัวแล้วก็มีบลูทูธนะครับเสียบไฟบ้านเหมือนกัน แต่มีมิกเซอร์อยู่ในตัวนะครับ เราก็คิดว่าถ้าเราเอาชุดมิกเซอร์มาฝังกับตู้นะครับ ลูกค้าก็ต้องเดินไปเดินมาไปปรับโน่นปรับนี่นะครับ ปรับอยู่กับตู้นะครับ ไม่ได้ปรับอยู่กับโทรศัพท์นะครับ เราจะทำยังไงให้มันเรียบง่ายขึ้น ก็เอาง่ายๆตัดชุด ควบคุม ที่อยู่กับตู้ลำโพงออกไปเลยนะครับ เรามาควบคุมที่โทรศัพท์ มันจะง่ายกว่าไหม นะครับ ก็คิดวางแผนไปเรื่อยๆอ่ะโอเคก็ได้ความคิดอยู่2อย่างนะครับ ก็คือ2รูปแบบนะครับ ก็คือรูปแบบที่1ก็คือเป็นระบบไฟบ้านโดยตรง รูปแบบที่2คือระบบไฟแบตเตอรี่ มีที่ชาร์จนะครับ เป็น2ระบบตรงนี้นะครับอ่ะโอเค ช่วงเวลาผ่านไปไวไม่โกหก <laughs> นะครับ ลูกค้าก็โอเคอาจารย์ ถ้าอาจารย์คิดได้แล้วอะไรก็ทำให้ผมหน่อยนะครับ มันก็ได้ ชุดนี้ขึ้นมานะครับ เป็นชุดแรกของปี 64 นะครับ เป็นชุด เขาเรียกว่าชุดเครื่องเสียงบลูทูธนะครับ ของปี 64 นะครับ เปิดตัวมานะครับ ยังไม่ได้พ่นสีเลย ยังไม่ทำสีเลยนะครับ ก็ อย่างที่เห็นไปเมื่อต้นคลิปนะครับ มีตู้ลำโพงกลางแหลมนะครับ คือด้านบนนะครับ แล้วก็ตู้ลำโพงซับวูเฟอร์นะครับ หรือ sub bass นะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ภายในครับจะมีวงจรภาคขยายเสียงพร้อมบลูทูธนะครับ ที่เป็นบลูทูธ 4.2 นะครับ ถามว่าทำไมผมเลือก 4.2 ผมต้องการระยะทาง ของตัวคลื่นสัญญาณบลูทูธนะครับแต่คุณภาพเสียงไม่ต้องเด่นมากนะครับให้ระยะไกลๆไว้ลูกค้าแบบเดินไปไหนมาไหนได้อะไรประมาณนี้ให้มันไกลๆออกจากตู้ได้สักประมาณสัก30 เมตร50 เมตรก็พอแล้วนะครับประมาณนี้นะครับถามว่าถ้าผมเลือก 5.0 นะครับมันก็ได้เสียงที่ดีขึ้นแต่มันก็ไม่ต่างอะไรกับตัว 4.2 นิดเดียวนะครับแต่ว่าระยะทางของตัวบลูทูธมันจะสั้นลงนะครับถ้าเป็น 5.0 มันก็อยู่ไม่กี่เมตรประมาณ 2-3 เมตรได้นะครับ ระยะมันจะสั้นลงนะครับผมเลยเลือก 4.2 นะครับเอามาฝังพร้อม power ไว้นะครับส่วนตัว power ก็จูนเสียงนะครับจูนเสียงเป็น2 channel นะครับใน power นะมี2 channel channel 1ลง sub เนี่ยผมก็จะจูนเสียงให้มัน เป็นกึ่ง sub ติด mid low เขาเรียกว่า mid low กึ่ง sub ก็คือให้มันได้เนื้อ ของเบสของ sub แล้วก็ของกลางนิดๆนะครับก็คือเป็นย่านความถี่ที่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้เสียงแป๊ดๆเลยไปก่อน โอ้เบาพี่เบาพี่เบาพี่เบาไม่ต้องมอบไม่ต้องมอบไม่ต้องมอบ <laughs> นะครับอ่ะ โอเคครับผมก็เสียงปิ๊บแป๊บเป้าเป้านะครับมันก็ตัดออกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ข้างทางด้วยนะครับนะมันตัดออกไม่ได้นะครับ ก็มีเสียงรบกวนนิดหน่อยยังไงขอประทานอภัยด้วยนะครับนี่ขนาดผมทำคลิปตอนกลางคืนนะครับทำคลิปอยู่ที่ประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับยังมีอยู่นะครับถ้าจะเอาเงียบจริงๆมันดึกผมก็ลองเสียงไม่ได้จริงไหม นะครับก็เอาประมาณนี้นะครับมันถึงลองเสียงได้เปิดเสียงได้นะครับถ้ากลางวันก็ไม่ต้องถามครับ10 ล้อมั่งรถอ้อยมั่งโอ้โหหนักกว่านี้อีกครับนะครับ <laughs> หนักกว่านี้อีกนะครับอ่ะ โอเคโอ้โหกล่องตัดกันน่าดูเลยอ่ะมาเข้าเรื่องกันนะครับตัวย่าน sub bass นะครับลูกล่างนะครับผมตัดคลื่นความถี่ให้เป็นมาตรฐานนะครับคือจะไม่เด่นนุ่มไม่เด่นแข็งนะครับคือเป็นนุ่มแข็งแล้วก็ mid low หน่อยๆติดกลางหน่อยๆให้มีกลางอยู่หน่อยๆนะครับให้มันออกครบทุกย่านนะครับถ้ามันเป็น sub เลยนะครับกลางแจ้งมันก็หายถ้าเป็นเบสเลยมันก็ไม่ได้ความนุ่มความเพราะนะครับมันเป็นตรงนี้นะครับจุดของมันที่ผมเรียกจุดไคลแม็กซ์นะครับอยู่ตรงนี้ก็คือว่า ตู้ซับบูฟเฟอร์ลูกเนี้ยนะครับคือ sub bass ลูกเนี้ย นะครับผมปรับย่านนะครับปรับย่านคลื่นความถี่เสียงนะครับให้มันตอบสนองก็คือว่านุ่มลึกได้ แข็งกระด้างได้นะครับให้มันอยู่ ในตัวตู้เดียวนะครับ ก็เพราะว่า1ถ้าเราฟังในห้องเราก็ยังได้นุ่มลึกนะครับนุ่มในแล้วก็กระแทกนะครับ นะแต่ถ้าฟังกลางแจ้งนะครับมันก็ยังได้เนื้อเสียงของเบสกลางแจ้งนะครับก็ถ้าให้ผมตัดเป็นตัวนุ่มลึกเลยกลางแจ้งมันก็จะหายนะครับในบ้านดังฟังเพราะในห้องดังฟังเพราะแต่กลางแจ้งมันจะหายแต่ถ้าตัดแข็งเกินไปนะครับกลางแจ้งมันก็มาแต่ในห้องฟังขอโทษหมาไม่แดก <laughs> คำหยาบอะไรขอประทานอภัยนะครับนะโอเคส่วนกลางแหลมก็ตัดเลยกลางแหลมก็คือจะไม่ให้ ย่านเบสนะครับหรือย่าน sub ไปกวนเลยนะครับกลางแหลมก็ตัดย่านเบสกับย่าน sub นะครับออกเลยให้เหลือแต่เสียงกลางเสียงแหลมเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับในการทำชุดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับโปรเจกต์นี้นะครับมี 2 รูปแบบนะครับคือรูปแบบไฟบ้านโดยตรงนะครับแล้วก็ไฟรถนะครับไฟรถก็คือหมายความว่าไฟแบตเตอรี่ก็คือออกนอกสถานที่ได้มีหม้อแปลงชาร์จมีแบตเตอรี่ในตัว นะครับมีหม้อแปลงชาร์จแล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวสามารถยกออกนอกสถานที่ได้ แต่ โปรเจกต์นี้นะครับมันจะเหมือนตู้ลำโพงตลาดทั่วๆไปเป็นบางเจ้านะแต่ว่ามันไม่มีชุดควบคุมติดอยู่หลังตู้ อย่างใดเลยนะครับไม่มีเลยเป็นตู้เพียวๆมีสวิตช์ปิดเปิดเสียบปลั๊กอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นระบบไฟรถหรือไฟแบตเตอรี่นะครับที่ยกออกนอกสถานที่ได้พอหม้อแปลงชาร์จมันก็จะมีแค่ จุ๊บชาร์จแบตเตอรี่กับสวิตช์ปิดเปิดเท่านั้นนะครับแต่ภายในเป็นระบบบลูทูธนะครับเปิดปุ๊บก็จะมีเสียงบลูทูธดังแล้วก็เชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆของตัวชุดนี้ดูนะครับว่า เป็นแบบไหนนะครับ ตัวเสียงกลางแหลมนะครับก็เนี่ยครับ ผมจะเล่น Speakon ก็กลัวลูกค้าอยากจะต่อสายให้ยาวขึ้นนะครับมันก็ต้องไปต่อหัว Speakon กันละก็เลยเลือกเป็นแบบนี้นะครับตอนแรกว่าจะเลือกเป็น Speakon แบบเสียบแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับผมก็คำนึงถึงลูกค้าว่าเฮ้ยถ้าเขาต้องการสายยาวเนี่ยเขาก็ต้องมาย้ำหัว Speakon ใหม่นะครับก็เลยเลือกเป็นดำแดงนะครับต่อถูกขั้วอย่างเดียวนะครับขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะครับผมยึดขั้วบวกนะครับมีลายลักษณ์อักษรนะครับ ส่วนขั้วลบไม่มีนะครับขั้วลบเป็นแถบดำธรรมดานะครับผมยึดไว้งั้นอย่างนี้นะครับนี่คือที่ผมยึดนะก็คือ ขั้วบวกนะครับมีตัวหนังสือขั้วลบเป็นสีดำนะครับ ด้านหลังก็อุ้ยโทษครับโทษครับขากล้องไปโดนเหล็กนะครับอ่ะเนี่ยด้านหลังก็มี ตรงนี้ไม่ใช่ input นะ ไม่ใช่เอาจาก power เข้ามาเข้านะพังนะครับในนี้มี power active แล้วนะครับก็คือเฉพาะชุดนี้นะครับ ก็คือบอกลูกค้าก่อนว่าไม่ใช่เอาสัญญาณเสียงจาก power ภายนอกคือ power ตัวใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นพวกเนี้ยนะครับ power พวกเนี้ยนะครับมาเข้าตู้นี้นะครับมาเข้าตู้นี้เพื่อต้องการให้เป็นซับนะครับใช้ไม่ได้นะคือช่องนี้ครับเป็น line out นะครับเอาเสียงกลางแหลมนะครับออกไปเข้าตู้กลางแหลมนะครับส่วน sub bass มี power อยู่แล้วนะครับมีสวิตช์เปิดมีไฟแจ้งสถานะปลั๊กเสียบเป็นปลั๊กเดียวกับคอมพิวเตอร์นะครับหาซื้อสายสำเร็จรูปได้เลยถ้าสายเสียสายขาดนะครับนะส่วนตัวตู้นะครับ ยังไม่ทำสีนะครับชุดนี้นะครับก็คือเป็นชุด ตัวคิดพัฒนาขึ้นมานะครับยังไม่ทำสีนะครับก็ เดี๋ยวก่อนขออนุญาตตั้งขากล้องแป๊บนึง เอาห่างๆหน่อย จะได้เห็นภาพรวมๆโอเคนะครับถ้าท่านใดสนใจตู้ซับอย่างเดียวนะครับก็ต้องบอกด้วยนะว่าต้องการ power ในตัว หรือว่าไม่ต้องการ power ในตัวนะครับ เช่นต้องการตู้ sub นะครับ เอาไปใช้งานกับพวก pre-tone ที่มีช่อง line out ของซับวูเฟอร์ก็ต้องแจ้งผมนะ ผมจะได้ทำเป็นช่อง line out เอ้ย line in ของตัวหลังตู้ลำโพงนะครับ เพื่อไปต่อกับชุด pre นะครับ หรือว่าต้องการตู้ sub อย่างเดียวโดยที่ไม่มี power นะครับ เพื่อเอาไปใช้งานกับพวกแอมภาคขยายเสียงที่มี power อยู่แล้วนะครับ เป็นตู้ sub ธรรมดาแบบด้านหลัง ตู้สีเขียวเนี่ยก็คือเป็นตู้เพียวๆนะครับ ไม่มี power ฝังในตัว เอาไปต่อใช้งานกับพวก power amp ได้เลยนะครับ หรือว่า ฝัง power ในตัวไว้นะครับ เพื่อเอาไปใช้งานกับพวก pre-tone mixer อะไรต่างๆ ก็ค่อยว่ากันนะครับ หรือว่าเป็นระบบบลูทูธก็เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็มาเรื่องไซส์นะครับไซส์เล็กสุดก็คือชุดนี้นะครับ 6.5 6.5 นะครับ sub bass 6.5 กลางแหลม 6.5 นะครับ แล้วก็ขยับขึ้นไป sub bass 8นะครับ กลางแหลมยัง 6.5 อยู่ แล้วก็ขยับขึ้นไปอีก sub bass 10นะครับ กลางแหลมก็จะเป็นอาจจะเป็น 8 หรือเป็น 6.5 แล้วก็ 8 ยัง 8 อยู่ หรือว่าจะเป็น 6.5 ก็ได้ แล้วแต่ที่ลูกค้า จะเลือกหรือว่าตามงบประมาณนะครับ นะ หรือว่าเป็น 12 15 sub bass นะ 12 15 18 21 ได้หมดครับผมได้หมดอยู่ที่งบประมาณนะครับทำได้หมดนะครับ ตั้งแต่ขนาดเล็กเลย 6.5 นะครับ สูงสุดยันดอก 21 นิ้ว 24 นิ้ว 32 นิ้วได้หมดนะครับทำได้เลยตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ แล้วแต่งบประมาณนะ ว่าจะเอาสเปคไหนนะครับ อันนี้พูดถึงตู้ลำโพงบลูทูธนะ โอเค อ่ะ เสร็จแล้ว โปรเจกต์ที่2นะครับของปี 64 นะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ชุดเครื่องเสียงในบ้านกึ่งกลางแจ้งนะครับ รอชมเป็นตอนต่อไปนะครับ รอชมคลิปต่อจากนี้ไปได้เลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ทำนะ เพราะว่า ชุดเครื่องเสียงในบ้านกึ่งกลางแจ้งเนี่ย เป็นโปรเจกต์ใหม่ของปี 64 นะครับ ยังไม่มีใครทำนะดูแล้วยังไม่มีนะ ดูในหลาย ๆ คลิปแล้วยังไม่มีอาจจะมีบ้างแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ติดกระแสนะครับ แต่สำหรับผมผมก็จะทำขึ้นมานะครับ ก็รอชมคลิปอีก 2-3 วันนี้แหละนะครับ ต่อจากคลิปนี้อีก 2-3 วัน คงจะมีคลิป โปรเจกต์เครื่องเสียงในบ้านกึ่งกลางแจ้งออกมาให้ชมให้ฟังกันนะครับนะอันนั้นค่อยว่ากันนะครับเอาชุดนี้ก่อนดีกว่านะครับ ผมอธิบายค่อนข้างจะยาวไปสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังบทเพลงนะครับ สักบทเพลงหนึ่งนะครับ เพื่อ ฟังในแนวเสียงว่าเฮ้ย อ่ะ sub 6.5 กลางแหลม 6.5 เนี่ยนะครับ ดูซิว่าเสียงมัน boost ออกมาได้ในระดับไหนนะครับ และก็ ถ้าขยับไปวันนี้จะดังขนาดไหน ถ้าใหญ่กว่านี้มันจะโหดขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าเล็กกว่านี้แล้วไม่เอานะครับเพื่อนๆ มันไม่มีพื้นที่จะให้ใส่ power เพราะว่าตู้มันเล็กลงแล้ว พื้นที่ใส่ power มันไม่มีนะครับ ผมขอเลือกเล็กสุดเอาแค่เท่านี้พอคือ sub 6.5 คือเล็กสุดแล้ว และดอก sub ก็ค่อนข้างจะหายาก sub 6.5 แต่ถ้า sub 8 sub 10 นิ้ว sub 12 นิ้ว ยังมีดอกอยู่ ทั่วๆไปนะครับแต่ซับวูฟเฟอร์ที่เล็กกว่านี้มันหาดอกค่อนข้างจะยากอยู่นะครับ อ่ะโอเค อธิบายไปค่อนข้างจะยาวสักนิดหนึ่งอ่ะก็ขอประทานอภัยด้วยถ้าใครไม่ฟังอธิบาย จะฟังอย่างเดียวก็เอาแล้วกันนะครับก็ไปอ่ะขออนุญาตใช้เพลง อะไรสักอย่างเปิดไปเถอะลิขสิทธิ์ช่างมัน <laughs> อ่ะเพลงนี้แล้วกัน
You got the.
อันนี้ฟังไปแล้วเนาะเอาเพลงนี้ดีกว่า นี่เพลงนี้เพลงนี้ ขออนุญาตเร่งไม่สุดนะถ้าสุดแล้วเสียงมันจะไปรบกวน ข้างๆบ้านนะครับเพราะว่านี่มันก็ หลายทุ่มแล้วนะครับกี่ทุ่มแล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวขอดูนาฬิกาก่อน เนี่ยเห็นปะ21 นาฬิกานะครับมันก็ค่อนข้างจะดึกแล้วสำหรับเขตทางนี้นะครับก็ขออนุญาตเร่งเสียงไม่สุดนะเอาแค่ พอสมน้ำสมเนื้อแล้วกันนะครับ เอาแค่นี้พอนะ เดี๋ยวหาเพลงแบบที่มันช้าๆละเอียดละเอียดหน่อย หากัน
On the first page of a story.
เพลงอะไรไม่รู้ เพลงนี้ก็ได้นะเพื่อนๆนะ เพลงนี้น่าจะดังดี ไม่ใช่น่าจะดังน่าจะเพราะดีนะครับ <laughs> น่าจะเพราะดีนะครับลองฟังดูนะครับ
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things.
เพลงนี้ถ้าผมลงไปมีสิทธิ์ช่องบินนะ ครับ
Those were the days.
เดี๋ยวหาก่อน อันที่แบบช่องไม่บินนะครับ <laughs> เอาแบบช่องไม่บินอะ ไหมลองฟังดูเพลงนี้
With little John, getting crunk with Little John, with Little John, getting crunk with Little John, with Little John, getting crunk with Little John, with Little John, getting crunk with Little John.
ไม่จอดไม่จอดจอดอะไรก็ไม่รู้ เออ เพลงนี้แจมแจมแจม แจมแจมเพลงนี้ นี่ครับเพลงนี้เพื่อนๆเพลงนี้ เฮ้ยเพลงนี้ดังดีด้วย เดี๋ยว save ไปเลย นี่บันทึกเรียบร้อยแล้วบันทึกเรียบร้อยไว้ดูภายหลัง อ่ะโอเคครับ ก็ เอาเวลาสักประมาณเท่านี้ก็พอนะครับก็อันนี้คือรูปแบบไฟบ้านนะครับ ตู้บลูทูธรูปแบบไฟบ้านนะครับแยก sub bass นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งเป็นระบบ พกพานะครับก็คือ เป็นไฟแบตเตอรี่นะครับพร้อมที่ชาร์จนะครับราคาก็จะ up ขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ลูกหนึ่งมันก็ต้องเข้าใจนะครับหลายร้อยอยู่นะครับ500 ถึง 600นะครับแบตเตอรี่ลูกหนึ่งนะ12 โวลต์นะครับ ลูกก็ประมาณ5แอมป์ถึง6แอมป์อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าแอมป์เยอะกว่านี้มันก็แพงกว่านี้นะครับแบตเตอรี่พร้อมที่ชาร์จมันก็ชุดหนึ่งก็ เป็นพันนะครับเป็นพันนะครับบอกไว้ก่อนนะครับก็ ถ้าเป็น รูปแบบแบบพกพานะครับก็คือพกพาก็จะเป็นระบบแบบชาร์จแบตเตอรี่นะครับแบบออกนอกสถานที่นะครับก็คุยกันได้นะครับคุยกันได้อันนี้ ที่ รีวิวให้ดูนี้เป็น ตู้บลูทูธนะครับ รุ่นระบบไฟบ้านนะครับแยก sub นะครับเป็นตู้บลูทูธโปรเจกต์ใหม่ของปี 64 ที่ผมทำขึ้นมานะครับอาจจะไปซ้ำใครอย่างไรก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ อาจจะไปซ้ำกับของบริษัทซ้ำกับของคนอื่นที่เขาทำก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับในหน้าที่นี้แล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็คิดค้นขึ้นมาเองนะครับอาจจะเหมือนคนอื่นแต่ว่าในเรื่องเสียงนะครับสิ่งที่ผมทำขึ้นเองก็คือว่าผมไม่ได้เด่น ไม่ได้ตัดนะครับก็คือว่า เรื่องย่านความถี่ต่ำไม่ได้เด่นนุ่มเด่นแข็งหรือเด่นอะไรทั้งสิ้นคือผมจะเน้นมาตรฐาน ส่วนกลางแหลมผมก็เน้นมาตรฐานแต่แค่ผมตัดนะครับตัดย่านความถี่สูงก็คือตั้งแต่กลางยันแหลมไม่ให้ไปกวนเบสแล้วก็ตัดตั้งแต่ช่วงเบสเกือบ mid low ไม่ให้ไปกวนกลางแหลมคือตัดออกเท่านั้นนะครับ แต่ยังยึดความถี่เสียงมาตรฐานอยู่ก็คือเสียง original อยู่นะครับไม่ได้เด่นแบบว่าให้ boost เบสขึ้นมาให้มันนุ่มลึก boost ขึ้นมาให้มันแข็งกระด้างอะไรประมาณนี้ไม่อันนี้ผมไม่นะครับเพราะว่าผมต้องการ รายละเอียดเสียงค่อนข้างจะ มาตรฐานหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับนะ ส่วนโปรเจกต์เครื่องเสียงในบ้านกึ่งกลางแจ้งนะครับก็รอชมคลิปต่อไปได้เลยนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ค่อยว่ากันนะครับ ก็ว่าตามเรื่องงบก่อนนะครับว่าตามเรื่องสเปคตามมา ว่ากันเรื่อง อะไรหลายๆอย่างนะครับคุยกันได้นะครับโอเคฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ25นาที นะครับค่อนข้างจะโม้เยอะไปหน่อยนะครับขอประทานอภัยด้วยนะครับมีเสียงรบกวนอย่างไรขอประทานอีกนะครับตอนนี้มันก็ดึกแล้วนะครับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับนะ มันดึกนะครับดึกแล้วเรื่องเสียงเครื่องเสียงผมขอต้องจบไปเท่านี้นะครับเสียงรถส่วนเรื่องแบบแป๊ดแป๊ดแป๊ดนะเขาให้เขาแป๊ดไปนะครับ <laughs> ส่วนเรื่องแป๊ดแป๊ดนะให้เขาแป๊ดไปนะครับแต่เรื่องของเครื่องเสียงเรื่องระบบเสียงของผมตรงนี้ต้องขอจบไว้เลยในคืนนี้นะครับจบเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะโดนปาก้อนหินเอานะครับแต่ไอ้แป๊ดแป๊ดมันคงไม่โดนหรอกเพราะว่ามันเร็ว มันหายไปเลยขวดเขิดบินตามไม่ทันหรอก <laughs> โอเคครับเพื่อนๆนะฝากกันไว้ด้วยนะครับกดไลค์ กดไลค์ด้วยกด Subscribe ด้วยกดแชร์ด้วยกดลูกกระดิ่งไว้ก็ดีนะครับติดตามผมไว้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ฝากผลงานกันด้วยนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับหรือที่ว่าครูเอ็มนะครับร้าน M Electronic ตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ใต้คลิปเลยนะครับ 0900955827 นะครับโอเคคืนนี้ก็ฝันดีกันทุกๆคนครับสวัสดีครับผม